พี่กบมองว่าวัฒนธรรมองค์กรนั้นมีส่วนสำคัญประการใดกับการขับเคลื่อนความเป็นผู้นำ หากเรามองว่ากรุงเทพมหานครนั้นถือเป็นองค์กรองค์กรหนึ่ง และวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยที่ห่อบุคลากรในองค์กรนั้นมีความสำคัญแบบไหนกับผู้นำฮะ
ผมเรียนนี้นะครับว่าวัฒนธรรมองค์กรของข้าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็ไม่น่าจะแตกต่างกับวัฒนธรรมองค์กรวัฒนธรรมของข้าราชการทั่วๆไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ ซึ่งการสื่อสารถึงกันหมด แล้วก็ เขาเรียกอะไรหูตาประชาชนมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย กรุงเทพมหานครก็เรียนรู้ในการที่จะ ไม่ทำอะไรที่ทำให้คนเขารู้สึกว่า บริการที่จะได้จากรัฐเนี่ยไม่ดี เพราะมันไม่ไกลหูไกลตา ผมไปหลายๆเขตยกตัวอย่างได้เลยที่เขตวัฒนา ผมไปขอทำบัตรประชาชนแล้วผม มันเร็วดีจังวิ นี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งอีกตัวอย่างนี้ผมประทับใจในหน่วยงาน ไปทำพาสปอร์ต อ๋อแต่พาสปอร์ตอันนั้นเอกชนมารับจ้างทำไปเนาะแต่ก็เร็วดีมาก เร็วจริงๆว่าแล้วก็เป็นระบบเป็นอะไรต่างๆแต่คุณลองไปดูหน่วยงานที่อย.สิ ลองไปยื่นเลยสิ ย้วยเลย ผมไม่ได้ตั้งใจจะจิกอย.นะว่าเพราะว่าผมกว่าจะได้ฉีดวัคซีนมันนานมากเลยไปกราบไหว้อ้อนวอนเขาเพราะมันอนุมัติมาช้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็รอดตายมาแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลยก็ได้ฉีดมาครบก็โอเคอะ แต่นั่นคือการสิ่งที่เราทำงานกันนะ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็น การ สื่อสาร คุณรู้ไหมคุณชัชชาติแกสื่อสารโดยไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เป็นอวัจนะไปเลยนะ เช่นแกไปเดิน ดูไอ้ถนนในอุโมงค์ที่ขุดมาเป็นปีแสง เดี๋ยวค่อยดูสิแกก็จะไปเดินดูไอ้ฟุตบาทที่มันยังไม่พังแต่อยากจะได้เอางบไปทำ ก็ทุบไอ้มันทุบมันแล้วก็ไปทำใหม่ พวกสกอะไรต่างไปดูเลยนะครับท่านมีหน้าที่ดูงบนะครับงบอะไรที่มันไม่จำเป็นไร้สาระ เปลี่ยนมาให้เป็นงบที่จำเป็นหมดเลยอะไรที่จำเป็นของกรุงเทพคุณจะดูได้เลยนะครับในปีหน้าเนี่ยงบประมาณของกรุงเทพมหานครโดยสภากรุงเทพมหานครเนี่ยจะเป็นงบประมาณเพื่อประชาชนโดยแท้ ไม่ใช่เพราะเพื่อไทยนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าก้าวไกลอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นมิติแห่งความเป็นประชาธิปไตย ซึ่งมาจากตัวผู้ว่ามาเลย เพราะการทำงบ มันต้องเริ่มจากผู้ปฏิบัติ หน่วยงานในการตั้งงบ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการกลั่นกรองรอบแรกมาเพราะฉะนั้นไอ้นั่นหายไปวาบใหญ่แล้ว แล้วพอมาถึงตัวที่สภาก็มาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นงบที่เรามีความจำเป็นเราต้องจำเป็นอะไรบ้างอะ เราจำเป็นเรื่อง ปากท้องเราจำเป็นเรื่องความสะอาดเราจำเป็นเรื่อง การคมนาคม ที่สะดวกเราจำเป็นเรื่องสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเห็นได้เลยการศึกษา ทำยังไงให้ประชาชนที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษาได้ศึกษาทำยังไงประชาชนที่ไม่มีโอกาสทำมาหากินได้มีที่ทำมาหากิน ถ้าเป็นผม ในกทมผมจะเปิดร้านสะดวกซื้อของกทมเลย เปิดนายที่นายเซ็นเลยคุณชัชชาติถ้าได้ยินผมนะเปิดเลย ให้ประชาชนได้ซื้อของดีราคาถูก เปิดเลย ทุกหัวมุมถนน แล้วทำให้เจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม ไม่ต้องไปเป็นน้ำใต้ศอกห้างสะดวกซื้อทั้งหลาย เปิดเองเลย แนะนำเลยให้แต่ละเขตให้สกแต่ละเขตไปลงไปดูที่เขตไหนมีความจำเป็น มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรในร้านสะดวกซื้อ เดี๋ยวนี้ง่ายตายชักกระแดก ใช่ไหม นี่แหละคือตัวอย่างหนึ่งว่าผมเน้นนะครับว่า วัฒนธรรมองค์กร ที่มีอยู่ในกทมกับราชการจะคล้ายกันเพียงแต่ว่า ความที่เป็นเมือง พัฒนาเมือง เปิดแล้วเนี่ยมันทำให้กลุ่มข้าราชการที่ทำอยู่นั้นน่ะมี aware มีความรู้สึกด้วยว่าถ้าทำอะไรไปแล้วลักษณะที่จะใช้อำนาจเกินขอบเขตเนี่ย ก็จะ ถูก ทำความจริงให้ปรากฏได้ง่ายกว่าในต่างจังหวัด หรือในหน่วยงานอื่นๆคนไม่อยากทะเลาะครับอย่างราชการเนี่ยไม่เคยอยากทะเลาะหรอก แต่บางทีมันก็เหลืออดเนาะ ก็เลยอยากฝากไว้ ผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็ คือการที่ตัวผู้นำเองเนี่ย ต้องเป็นบทบาทในการที่จะ นำวัฒนธรรมใหม่ๆเข้ามา คุณลองดูสิถ้าผู้ว่าเดินเนี่ยผอ.เขตจะนั่งอยู่ในห้องไหม 11 โมงค่อยมาทำงานไหมไม่มีต่อไปไม่มี แต่มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่แกพูดเหมือนดุเลยนะ ดูสัมภาษณ์นะ แกบอกว่า พวกอะไรทุจริตอ่ะ เนี่ยผมว่ามีคนหนาวอ่ะ มีคนหนาวอ่ะ เชื่อก็ดีนะครับผมคิดว่าดี ผมเชื่อว่าอะไรรู้ไหมคนกทม อยากเห็นอะไรมากที่สุดตอนนี้รู้ไหม เรื่องรถไฟฟ้า อันเนี้ย สนุกแน่ เพราะจริงๆเรา ขนส่งมวลชนเนี่ยมันควรจะต้องมีราคาที่ affordable นะคือเราแบกรับได้นะโอ้โห เงินเดือน 15,000 ค่าเช่าบ้าน 4,000 3,000 เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย 12,000 12,000 12,000 ค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทางอีกวันละเท่าไหร่วันละ200อีก 6,000 ตายหาแล้วเหลือ 6,000 กินแล้ววะเนี่ย กินได้แต่ข้าวไข่เจียวผมเคยเขียนบทความเรื่องนึงนะ ว่าคนจบปริญญาตรีเนี่ยมีปัญญาได้กินแค่ข้าวไข่เจียว ตาม ไอ้บันได รถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมานั่งดูกันเลยนะครับค่าขนส่งเราบอกว่าระบบ การขนส่งของเราเนี่ยมันแพงเพราะไม่มีระบบรางแต่มีระบบรางดันมีระบบผูกขาด บนรางเข้าไปอีก เรามีระบบรางดีขึ้นนะครับดีขึ้นจริงๆต้องยอมรับแต่เรามีระบบผูกขาดรางติดไปด้วยเนี่ย มันก็เลยทำให้ภาระนั้น transportation cost ยังคงเป็นตัว ที่ แบก ของแอนหลังแอนของประชาชน เรายังไม่รวมไอ้ค่าน้ำมันโครงสร้างราคาน้ำมันนะที่จะต้อง ขนจากกรุงเทพมากรุงเทพแต่ใช้ราคาขนจากสิงคโปร์มากรุงเทพเนี่ย มันใช้อะไรคิดวะนะแต่ก็ไม่สะทกสะท้านนะเนาะ
พี่กบครับแสดงว่าโครงสร้างของคำว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเช่นว่าเรามองกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นวัฒนธรรมองค์กรหนึ่งนะครับ มันสำคัญมากใช่ไหมครับกับการขับเคลื่อนความเป็นผู้นำในวันนี้
ใช่ มันจะกระทบ เพราะว่าคุณรู้ไหมว่า คุณว่าวันวันหนึ่งเนี่ยนะถ้าเป็นผู้ว่านี่นะ จะมีเรื่อง เข้ามาถึงตัวเขาเนี่ยประมาณ กี่เรื่อง กี่สิบเรื่องกี่ร้อยเรื่องกี่พันเรื่องกี่หมื่นเรื่อง แล้วเขาก็มี24ชั่วโมงเท่าเราอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผู้นำหรือผู้ว่าเนี่ย ไม่ เข้าใจ ธรรมชาติของอำนาจจริงๆแล้วเนี่ยจะรู้อำนาจไปตัวเองเพราะคิดว่าอำนาจเหล่านั้นน่ะ มีก็เหมือนเห็นกับคุณเนี่ยไอ้พวกที่มันบ้าอำนาจทั้งหลายพวกนี้ เพราะฉะนั้นต้องดีลิเกตอำนาจซึ่งผมเชื่อว่าคุณชัชชาติแกทำ แล้วผู้เป็นผู้นำเนี่ยก็ต้องมีวัฒนธรรมว่า มอบไปแล้วก็ต้องติดตาม มอบไปแล้วก็ต้องใส่ใจดูแล และงานตัวเองก็จะสามารถทำงานได้มากขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนเรื่องได้ ผมเองตอนที่เปิดสุวรรณภูมิอ่ะ ผมน้ำหนักลงไปเท่าของชัชชาติพอดีแล้ว14 โลอ่ะเพราะผมเดินในสุวรรณภูมิเนี่ยเดินทุกตารางเซนติเมตร เดินหมด management by walking around อะไรติดขัดปุ๊บแก้อะไรติดขัดปุ๊บแก้อะไรติดขัดปุ๊บแก้ แล้วมันก็ไม่เสียเวลา แล้วงานก็เดินได้เร็ว อะไรที่ช้าเนี่ยผมคิดว่า คุณชัชชาติตั้งหน่วยงานรับเรื่องร้องทุกข์เลยว่าอะไรที่ช้าอะไรที่นั่นนะตั้งไปเลย แล้วก็มีคนมอนิเตอร์ปัญหาต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าปัญหาต่างๆเนี่ยจะถูกแก้ไขคลี่คลายแล้วมันจะเกิดความโปร่งใสและชัดเจนมากยิ่งขึ้นผมแนะนำให้ทุกกระทรวงทำนะ ตรงเนี้ย หน่วยงานร้องทุกข์แล้วก็มาดูแต่ว่าอย่าไปร้องทุกข์แบบที่ทำมันนี่นะครับที่มันทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันต้อง สามารถให้ประชาชนเห็นได้เลยว่าใคร มันเรื่องร้องทุกข์นี่มันไม่ใช่ความลับนี่มันต้องตีลับมากเลย เปิดเลยเนี่ยก็ทุกข์ประชาชนเนี่ย ใช่ไหม เหมือนสมัยพ่อขุนรามเนี่ยเราฟังเราทุกเนี่ยเปิดเลย มันยังมีเรื่องเยอะที่ต้องแก้ไขบ้านเมืองเนี่ย
ถ้าเราพูดถึงเรื่องราวของคุณภาพของบุคลากรหรือว่า workforce หรือทีมของผู้ว่าเนี่ย มันมีความจำเป็นไหมฮะว่าบางทีในโลกปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีทั้งคนรู้จักเพื่อนสนิทคนมีความสามารถ อะไรคือสิ่งที่เราควรจะ คัดกรองจากบรรทัดฐานอะไรเพื่อทำให้โครงสร้างของทีมงานของผู้นำนั้นมีการขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
คือผู้นำเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะเพื่อนพวกพ้อง ถ้าแค่นั้นน่ะ เจ๊ง เหมือนทุกวันเนี้ยที่เอาแต่พวกแบบพ้องเนี่ยเจ๊ง คุณดูนะ ในสามก๊กเอ่ยอะไรเอ่ย คนที่เก่งคือคนที่เอาศัตรูมา ใช้งานได้ หรือเอาคนที่เห็นไม่ได้ศัตรูเราเห็นแค่เห็นไม่ตรงกันนี่แหละ เอามาเป็นพวกให้ได้ ซึ่งผมเชื่อว่าคุณชัชชาติทำได้นะ ผมเชื่อว่าแกทำได้ แล้วจากตอนนั้นนะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเกิดการลดลงอย่างชัดเจนของแรงเสียดทาน การงานที่ไม่สำเร็จเนี่ยเพราะจริงๆมันมี ความเสียดทานที่ไม่จำเป็นความเสียดทานที่ไร้สาระ ความเสียดทานที่เกิดจากไอ้พวกอยากดังหิวแสงความเสียดทานที่เกิดจากเคาะกะลาความเสียดทานเนี่ยอันนี้เยอะแยะความเสียดทานหมด แต่ถ้าคุณมีความสามารถแน่จริงแล้วทำได้จริงเนี่ย คุณจะทำให้ความเสียดทานนั้นลดลงไปไม่มีทางหมดนะผมจะบอกให้ฟัง เพราะกิเลสมนุษย์มันไม่หมด เพราะฉะนั้นมันจะไม่หมดแต่ทำให้มันลดลงไปได้ความเสียดทานมันก็ลดลง friction มันลดลงประสิทธิภาพมันก็เพิ่มขึ้น อันนี้ง่ายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ในความไม่มีประสิทธิภาพโดยสุจริตซึ่งมีเยอะนะครับ เป็นสิ่งที่ควรรีบแก้ก่อน เพราะว่าความไม่มีประสิทธิภาพโดยสุจริตเนี่ยเขาไม่ได้ ไม่มีประสิทธิภาพโดยตั้งบนเอาผลประโยชน์หรือความทุจริตทุจริตแปลว่าอะไรแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้โดยชอบโดยกฎหมาย เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาไม่ได้แสวงหาแล้วเพียงแต่เขายังอยู่ในกรอบ อยู่ในพาราไดม์เดิมๆ เคลียร์ซะ แล้วงานก็จะเดินได้ผมเจอเจ้าพนักงานที่ดินที่ดีมากๆเลยนะ ซึ่งผมไม่เคยคิดว่าจะมีคนดีๆแบบนี้ เขาไฟกันหน่วยราชการให้เราด้วยทำไป เฮ้ยนี่มันไม่ถูก มันบอกว่าที่คุณล้ำไปอยู่ในเขตป่ามันก็หลักฐานมาแสดงสิ พอให้มาหลักฐานมาแสดงมันก็เงียบแล้วก็ดองเรื่องไว้ในราคามันก็นะ ก็ถามไปหนึ่งถามไปสองถามไปสามถามไปสามไม่มีแจ้งมาจับแป้งเลยเจ้าพนักงานละเว้นไม่ยอมตอบ นี่ นานๆจะเจอคนอย่างนี้ที เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีเห็นได้เลยนะครับว่าความไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยมีทั้งโดยสุจริต เพราะกฎกติกาต่างๆที่ออกมาเขียนได้จนมากภูมิใจจังออกกฎหมายมากที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยภูมิใจจัง แต่ความไม่มีประสิทธิภาพโดยทุจริตเนี่ยไอ้นั่นว่าอีกเรื่อง เอาตรงไม่มีประสิทธิภาพโดยสุจริตเนี่ยแก้ได้และแก้ไม่ยาก แก้ด้วยความเข้าใจ แก้กันด้วยไม่ต้องแบ่งเขาแบ่งเรา อย่างที่เขาทำเนี่ยดีมากเลยผมรู้สึกชื่นชมผมคิดว่าผมเป็นชายชราที่น่าจะมีความหวังกับกรุงเทพมหานครได้ เดิมทีผมว่าผมจะหนีไปแล้วนะแต่พอดีมีคนอื่นเขาหนีออกไปก่อนพอคุณชัชชาติเลือกตั้งได้เขาหนีไปเลยมันโล่งๆหน่อยพอได้อยู่ต่อก็ได้วะ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราชมคลิปนี้เราต้องนั่งเงียบๆนิดนึงแล้วเราทบทวนว่าอ๋อสิ่งนี้คือสิ่งที่จะมาห่อหุ้มให้ผู้นำในยุควิกฤตนั้นสามารถนำพาองค์กรไปสู่ผลสำเร็จได้สู่ความก้าวหน้าได้สู่ความเจริญได้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับคุยสบายๆสไตล์คุณกบครับ